ไปเลย
สวัสดีครับ พบกับชัยเที่ยวป่าหาปลาครับ
ไปเลย
เส้นทางออฟโรดครับ เส้นทางธรรมชาติ วิวสวยๆครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูครับ
ปลากดนะครับ
เซียนดำปลากดครับตอนนี้ยิงปลากดแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวจะขนาดไหน เดี๋ยวครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
เออ เอามาอีกแล้วครับปลากดนะ
มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวครับอีกหนึ่งตัวครับรอบนี้ไหนไหนดูใกล้ๆหน่อยโอ
ค้รับ
นี่ครับ
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้รอบนี้ตัวเริ่มเติม
พักอย่างระวังปักนี่นะ
ครับ มาดูกันครับนี่ครับตัวใหญ่ไหมครับ
เล็กครับตัวเล็กอยู่ เดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่กว่านี้
นะครับ นี่ครับปรากฏว่าเป็นปลากดครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูอะไรกัน
ลายต่อไปก็โอ่งเก่าครับ ร้องอยู่เลยนะครับอ่อนแอดอ่อนแอดเลยนะครับสดๆนะครับ
ตอนนี้เราจะย่างปลากดกันนะครับ ตอนนี้ใช้เชฟกำลัง เตรียมเมนูครับจะย่างเดี๋ยวใช้เชฟจะย่างให้ดูครับ
เดี๋ยวจะจีปลานะครับ อ้าว เดี๋ยวนะครับจีไปมั่ง
เชฟเชฟจะมาย่างปลาให้กันให้ดูนะครับ เราจะมาย่างปลากดสดๆครับริมแม่น้ำครับ ริมแม่น้ำเลยครับสดๆครับโดยเชฟสองคนครับเพื่อน นี่คือเมนูย่าง ปลากด สดๆครับจากริมน้ำเลยครับ
ปลาน้ำก็มีครับ แล้วมันตัวใหญ่กว่านี้เนาะปลาน้ำ โอ้วุ่นวุ่นเลยนะหันอยู่เก่งเนาะ น้องป้าเมื่อกี้
พบกับบรรยากาศตอนเช้าๆครับนี่เรามาเก็บตะข่ายที่เราดักไว้เมื่อวานตอนเย็นครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆอากาศสบายๆเย็นๆครับ วันนี้หนาวๆหน่อย อากาศเย็น พอได้ครับตะข่ายที่เราดักได้ดักปลาไว้เมื่อวานตอนเย็นพอได้ครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่ามันจะมีปลาอะไรบ้างที่เราได้มา ครับมาดูผลงานตะข่ายที่เราดักไว้เมื่อคืนครับ มีปลาอะไรบ้าง นี่ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ วันนี้เรามาล่าปลา เดี๋ยวถึงบ้านมาดูผลงานรวมทั้งหมดครับเราจะได้ปลากันสักกิโล กับแก๊งเพื่อนๆครับ เพื่อนขึ้นดอยมาหา เดี๋ยวพาเข้าป่า
แกงเนี่ยนาย
เช้าๆนี้อาหารญี่ปุ่น
มีครับมีของกินเยอะแยะเลยครับ
เดี๋ยวมีปิ้งปลาอยู่นะครับ
ที่แน่ๆเน้นเหล้านะครับ
เดี๋ยวมีปิ้งปลาปิ้งปลาปิ้งปลา เห็นไหมครับเดี๋ยวเอาปิ้งปลาโชว์ให้กันเนาะ
เขาจีเขาจี
เอาเอาปิ้งปลาปิ้งปลาโชว์ นี่ครับ สองตัว
ปลาม่อมครับปลาม่อม
อ่า
ไอ้ยะ
วันนี้เช้า เรากินแค่สองตัว แต่รอบนี้มาอากาศหนาวหน่อยๆ อยู่กับธรรมชาติครับ นี่เป็นการปิ้งปลาม่อม
ปลาแก้ม
นี่คือปลาม่อมครับ รอบที่แล้วเราปิ้งปลาหิ่ง รอบนี้เราปิ้งปลาม่อม
เมื่อวานตอนเที่ยงปิ้ง
นี่คือผลงานรวมทั้งหมดครับ ของการไปหาปลา